กราบสวัสดีคุณผู้ชมแล้วกัน ง่ายดี อยู่กับจานโมอีกเช่นเคย จานโมอาจานโมกราบสวัสดี โอเค แล้วไม่มีท่ากราบอ่ะ จะได้ กดปุ่มหมาป่าเดียวดายเช่นเคยเพราะว่าตอนแรกจะ อัดคลิปลงแรงแต่ว่าลงแรงไม่ไหวจริงๆ ลงแรงมันลำบากว่ะ ก็เลยจะมาเล่นหมาป่าเดียวดาย ต้องดูซิเขาจะเลือกปืนอะไรมาปกติเล่นแต่หมาป่าเดียวดายใช่ไหม ใช่ไหม เอาจานโม ปกติพวกเราเล่นแต่หมาป่าเดียวดายเพราะว่ามันเล่นง่ายสุด มันเป็นโหมดที่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย คือมันก็ไม่ได้ยากอะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเข้าใจไหม คุณผู้ชมไม่งงเลยอะไรของมึงอะไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย เอ้า
ฮะซ้ำศพเพื่อนตัวเอง
มันซ้ำศพเพื่อนตัวเองโอ้โหมิติใหม่
ซ้ำศพเพื่อนตัวเอง
แห่งการเล่น Free Fire เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยอุ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลย
ซ้ำศพเพื่อนตัวเอง
นี่เราเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมคุณโม ใช่ไหมจานโมว่าง่าย
ไม่เหมือนกันแค่รองเท้าอ่ะ
นี่ระเบิดแสงระเบิดแสงอุ้ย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 เบลอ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  ปุ้งเข้าหัวเข้าหัว อีกตัวตรงไปไหนไม่รู้ ลูกตอนนี้เจ็บ เฮ้ยเดี๋ยวปุ้งเอ้าไม่ทันว่ะ
ว่า
จานโม มันเล่นยาก มารอบนี้ได้เลือกปืนรอบนี้ใครเลือกอ้าวเราเลือกปืนเอาเป็นปืน
ดีเซิร์ตดีเซิร์ตดีเซิร์ต
ซองควง Desert
เซิร์ต
แล้วก็เอา XM8
AC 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 AC
ฮะ
AC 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 โอเค
อ้าวไม่ทัน
ไม่ทัน
easy ปืนไหนวะ เฮ้ยลืมไปซองควงมี
AC ด้านล่าง
skin นี่หว่าเรามี skin ซองควงอยู่ตอนนี้
เอาอย่างไหนอ่ะ
ได้เมื่อกี้ไงไปเปิดเล่นมา จานมัวว่างจานมัวว่าง
โอ้เติมเนี่ย
ชุบ เอ้ยแม่งเบอร์แม่งเบอร์นึงนะ ไอวอลหน่อย หิวปั๊บหิวปั๊บ
อันนี้ดักหน้าดักหลังเลยวะ
กดตัว R โอเคมี XM8 มี XM8 ปืนโปรดเดี๋ยวโอ้โห แล้วมันระยะประชิดเลยนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหเข้าหัวแต่ไม่ตาย จานโมระวัง2 1 2 1 2 1ตัวตึงๆด้วย แต่โมวังแต่โมระวัง อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยตึงจัดเลย
แป๊บแป๊บขอเปลี่ยนเน็ตก่อน
เปลี่ยนเน็ตเลยเหรอโอ้โห เอา XM8 ไปบวกเอานี้ละกันซองควงไปบวก
ขอ โอเคมาละ
ชุบชุบไปเดี๋ยว
เมื่อกี้ไปเปลี่ยนเน็ตมา
โอ้ยแม่งยิงไกลว่ะ โอ้โหแสงแสงเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่งเอาอะไรเนี่ยสโนวี่กิฟสโนวี่อะไรเนี่ย โอ้ยจะตาย โหดมากเลยตัวพวกนี้เนี่ย มันตึงมากกันโม ปุ้งอะไรร้อยแตกหนึ่ง ฮิวก่อนไหม
โอ้โห
ไม่ทันว่ะ
โอ้ไม่แล้ว
มันเก่งเกินแล้วรอบสุดท้ายด้วยรอบสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรคลิปไม่เป็นไรคลิปนี้มันสั้นไปเดี๋ยวเอาสักสองตาโอเค
เต้นท่า
แต่ตาหน้าเอาเดี๋ยวสองตาสองตาแตงโมโอเค
U M P U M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 
โอ้โห
ใครเรียกเนี่ย
ปืนอะไรที่มันเลือกวะเนี่ย
U C U C
ปืนแสงมันระเบิดแสงระเบิดแสงบวกระเบิดสโนว์อะ โอเคแตกแตก
แปลกๆนะเนี่ย
ถ้าเกิดตานี้สั้นไปเดี๋ยวตาหน้าบวกด้วยเลย เอ้ยเดี๋ยวได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเข้าหัวไป
โห
เฮ้ยอย่างนี้
พี่
ยังไหวยังพอไหวยังพอไหว
ติดรัดเน้น
นี่ก็สุดท้ายเหมือนกันห้ามแพ้สักรอบเลยอ่ะโอ้โหตึง ตึงมือมาก
ๆรัดเน้นนะ พี่เขาไม่เน้นคิวพี่เขาเน้นรัด พี่เขาเน้นรัดพี่เขาไม่ได้เน้นคิว
เออมันเน้นคิวเล่นลาดว่ะ ไม่ไหนหมดวะเนี่ย แต่โมวางแต่โมวาง มาช่วยแล้วอุ้ยไม่โดนอีก
ตาย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหจะตาย เฮ้ยตายแต่เข้าหัวหลายรอบอยู่เข้าหัวหลายรอบอยู่น่าจะปั๊มยาน่าจะปั๊มยา นั่นแหละไม่ได้กู้จันโม เราจะแพ้ไม่ได้ไงจันโมบอกแล้ว เราต้องแบบชนะ เท่านั้น ตอนนี้อาจารย์เป็นปืน
การแพ้ใน คลิปเป็นการที่ขายหน้ามาก
เอางั้นเถอะจันโม ปืนนี้ไอ้ปืนนี้ปืนถนัดปืนนี้ปืนถนัด
อย่านะ
ระเบิดแสงระเบิดแสงมันตามด้วยระเบิดหิมะ
อย่า
มันเอาแสงเขากับหิมะมาคอมโบกันว่ะ เดี๋ยวโอ้โหแม่ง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 อุ้ยเอาโดนอ้อมหลังระวัง เอ้า
เฮ้ยตั้งไม่หัวไม่ตี
ไม่เป็นไรตาหน้าไงตาหน้าตาหน้า
เปิดตั้ง
มันก็เลยเป็นหมวดที่ชอบไอ้หมวดหมาป่าเดียวดายอ่ะ
เขาไม่เน้นคิวว่าเขาเน้นรัด
เออเขาเน้นคิวเอ้ยเขาเน้นรัดไม่เน้นคิว เอาต้องเพิ่มสิทธิ์ว่ะ โอเคเดี๋ยวรอจันโมเชิญแป๊บนึงเอา จันโม โอเคจันโมมาแล้วเอามาป่าเดียวดายสักรอบนะจันโม ไปแล้วไหม เอาโม ไปเลยเนาะ เอาอะไรอะ โอเคเราจะโมแป๊บนึงจานโมจะติดธุระอยู่ ว่าตอนนี้หาอะไรทำก่อนละกัน เว้ยท่าใหม่เลย เหลือตัวแพงๆทั้งนั้น
I can
จันโมจันโม อ้าวจันโม ปิดไมค์ปะเนี่ย โม
เปิดไหม
โอเคโอเคเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
ว่า เริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค
นี่คือคลิปต่อเนื่องอยู่ใช่ไหม
ใช่อัดอยู่ตอนนี้
เอาสักสามตาติดเลยไหม
เออสักสามตาติดเลยคลิปจะกำลังดี มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้ชมวันนี้ต้องพูดเลยนะว่าคลิปนี้จะยาวหน่อย จะ20 นาทีขึ้น โอเคมาแล้วโมเลือกดีๆโมเลือกดีๆ <coughs> ให้โมเลือกหน่อย โอเคดูปืน
โอ้โห ซื้อปืนไม่ทัน
คือปืนไม่ทันคือได้ปืนสุ่มมาเนี่ยเอ้าเดี๋ยวเราทำไมเราใช้ตัวละครตัวนี้อ่ะมันบั๊กอ่ะ
จาก พงสี
ที่เราเลือกอีกตัวนึงแล้วนะตัวละครอ่ะ ตาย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 
ตาย
เอ้าจานโมตาย น้องว่าตัวนี้ต้องตึงมากๆมันถึงฆ่าจานโมได้
ฝี มือ
โอ้ยเดี๋ยวเอ้า
ฝีมือมันไม่ขึ้นเนี่ย
มันโผล่มาลับๆเราอุ้ยบุท่าตึงมากท่าตึงมาก แล้วเราไปเปลี่ยนตัวละครตอนไหนวะเนี่ย
ฝี ฝีมือมันไม่ขึ้นได้ไงวะ
มาแล้ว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  โอ้ยจานโมระวังอุ้ยโอ้โหเข้าหัวว่ะ ไม่แม่งยิ่งตึงโอ้ยจานโมนั่นแหละไม่ได้พูดเอา มันมาเป็นโอ้โหสเต็ปดีมาก
เอ้าเอ้าทั้งศพทั้งศพทั้งศพ
มันซ้ำศพด้วย มันสเต็ปดีซ้ำศพเอ้ยโอเคปืน
โอ้
โปรดปืนโปรด
UMP ของโปรด กินให้อร่อย UMP อยากกินปั๊มศพอะอยากกินลูกกระสุนไหม ฮะ เฮ้ยกินทางสมอง
แล้วมันโหมันตึงมันตึงมันตึงเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เดี๋ยวทางสมองเอาไหมฮะ
เฮ้ยมันโหมันโอ้ยตาย
เดี๋ยวที่
กดสร้างไอวอลไม่ทันว่ะ
เอาโดนเพื่อนตัวเองนั่นน่ะ โอ
จาโมโดนลุมว่ะ
้ ดี
สองตาติดแล้วได้แพ้เนี่ยโอ้โห ไอ้หมวดนี้มันเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
สามตา
มันเริ่มตึงเปี้ยขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่
โอ้ ไวไวไวโอ้ต้องเป็นไวไว
โอ้ต้องมีสวยเว้ยซะด้วย
เออเดี๋ยวจะโมเดี๋ยวตาหน้าตัวสุดท้ายนะเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านต่อแล้วยังค้างอีก2 ข้อยังไม่ได้ทำเท โอเค เดี๋ยวเล่นนานเกินการบ้านไม่เสร็จจะเป็นเรื่องเอา โอเคจานโม
อยากดูเลือด
โอ้ ตาตัวสุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้อยู่เล่นแล้วเดี๋ยวเราเลือกเอาซองควง
แต่ละคน
ดีเซิร์ต
SVD
XM8
SVD
ฮะ
ฮะ
SCV ใช่ไหมเอ้า
SVD SVD
เอาไม่ทันแล้วอ่ะ ระวังระวังระวังไอ้นี่มันน่าจะเอ้ยมันเล่นเป็นน่ะมันเล่นเป็น มันดักทางไม่ให้เรามาอ่ะ โอเคระวังระวังระวังโดนอ้อมระวังโดนอ้อมกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปชุบชุบมามามา เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยไม่โดนอ้าวอ้าว เฮ้ยจานโมเดสจานโมเดส ปุ้งโอเคเรียบร้อย
แล้วต้องชนะพันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อนพันยาพันยาพันยา
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเอ้ยระเบิดแสง ไปนึงหาเอ้ยเดี๋ยวอุ้ย
โอ้
มองไม่เห็น กำลังจะหามุมเลยมองไม่เห็นว่ะ ไม่ทันนะจานโมมาแล้วตาหน้าตาหน้า ตาหน้าตาสุดท้ายนะจานโม ไปกันจานโม ตาสุดท้ายแล้วตาหน้า ว่าเดี๋ยวจะอัดเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านต่อแล้ว2 ข้อ เฮ้ยเดี๋ยว เราก็ไม่ได้เปลี่ยน skin นี่หว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ เกม bug ปะเนี่ย เอา อันนี้ อันนี้เลือกใหม่ บางทีเกมมันบั๊กนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอใส่ชุดก่อน
มันไม่ตรงธีมเลยเนี่ยมันมีความตรงธีม
เออเออ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนที่โชว์ดีกว่า อันนี้ไม่ค่อยเท่
โตม
อันนี้เท่จัด สวมใส่แดงกับล็อบบี้
ไหนว่า เอิมอันนี้ใช่ไหม
โอ้ แต่ว่าคนแว่นตาคนละอันกันแล้วตอนนี้น่ะ
กางเกงชมพู เฮ้ยเติมปะเนี่ย
จานโมกำลังแต่งตัวอยู่นะคุณผู้ชม
เฮ้ย เติมแน่นอน สารภาพมาซะดีๆ ไปเริ่มเลย
โอเค ไป เฮ้ยคิดอะไรอะโบเลโกโป้อะ หาสวดมนต์จันโมเหรอ เฮ้ยจันโมฝั่งนั้นเลือกก่อนฝั่งนั้นเลือกก่อน ฮะ เมื่อกี้พ่อมานะก็ต้องเบาเสียง ปิดไมค์ไว้ไงแม่คุณผู้ชมได้ยินเสียงที่มันแบบ รบกวนอะไรอย่างเงี้ย
ตุยเย่มันต้องตุยเย่แน่นอน
ปุ๊บปุ๊บโอ้ยเฮ้ยมันมัวแต่แดฟอะจันโม มันก็เลยโดนยิงเลยนะมัวแต่แดฟ มัวแต่แดฟอะตายเลยเห็นไหม นี่น่าน้อยก็น่ารักเลยน่ารัก ระวัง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  ปุ้ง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 เลยเลยโอ้โหมันยิงสวนว่ะไม่ยิงสวนว่ะ สงครามมหาเวท ว้าด้านนี้มาด้านนี้มา เมื่อกี้ว่าด้านนี้มาด้านนี้มา
แนะนำไม่ใส่หูฟัง
เล่นโอ้ยโอ้โห ตายตายย่อยยับเลย
อู้
ได้1-1อยู่คุณผู้ชม1-1 อยู่
ตึง
ไอ้ตานี้ตึงนะจานโมเลือกดีๆจานโมเลือกดีๆ
มาก
โอเคสองควงดีโอ้ดีเสิร์ตไม่ได้ว่ะดีเสิร์ตไม่ได้ อุ้ยของดีนั่นนะจานโม ปืนนี้มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ โอ้จานโมย่องเลยอ่ะ
แต่ยิง อย่างแรงอ่ะ บางนัดนี่ยิงเข้าที
เฮ้ยระวังมันมีตัวอ้อมหลังตัวอ้อมหลังมันอ้อมหลัง
ละร้อยบางนัดอะ
จานโมระวังปุ้งเข้าหัวแตก ไม่จะเข้าหัวแล้วเข้าตัวเมื่อกี้ไม่รู้ไม่ทันได้ดู สองควงมา แล้วมันหนีอ้าวอ้าว โอ้ปุ้งปุ้งอ้าวตายจันโมระวังจันโมระวังอันนั่นแหละ ไม่ได้กู้จันโม จันโมแบบมองมุมเสยโพรงจมูกอะ ให้ปืนนี้ก็ใช้ง่ายเมื่อกี้ยิงเข้าหัวมันเต็มเลย ระวังนะจันโม โอเคเราเจอตัวโยนเกมปุ้งปุ้งเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งลูกซองลูกซอง ซองควงซองควงมาเอาซองควงมา โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ปุ้ง มันยังหาที่ปั๊มยาแป๊บ เอ้ยปุ้งเข้าหัว ปั๊มยาแป๊บเอาจันโม
เจ็บหนัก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  เจ็บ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 หนัก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนจันโม
เจ็บเจ็บเจ็บนะอ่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 ะ
โอ้ปุ้งปุ้งมันตาย
อ่ะ
จานโม
งัด งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกเพราะว่าเป็นเสียงร้องจานโมไง จานโมน่ะเสียงอุบาทชาติชั่วอยู่แล้วมันยังก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอเด็กนี่ใครเลือก
เขาเลือกอ่ะเอ้าแล้วเขาเอาปืนนี่มาโอ้โห
ใครเลือกอะไร ไอ้
แล้วปืนโคตรกากเลยด้วยตะลมมากากปืนนี้เลยเราเล่นกากมาก อารมณ์มากากไอ้เดี๋ยวมันมีคนปลาเอานอกน้อยนอกน้อยมานี่มา มานี่มานี่ลูกเอามันมาโอ้ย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  โผล่มานะปุ๊บเอ้ยไม่โดน สับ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 ซองได้ไหมสับซองได้ไหม ตรงนี้จะเข้าหัวพอดีเป๊ะเฮ้ยเอ้า โดนหลังหัวว่ะโอ้โห เอาวันวันจันโมนะบอลเออนั่นแหละดีมากจันโม โอ้ยเอ้า เมื่อไรจันโม3-2ยังไหว3-2ยังไหว ไม่ได้อะไรขนาดนั้น3-2แล้วปืนนี้เราบอกยังไงเราประลมมากากปืนนี้มากๆ เฮ้ยนะโมมาสงครามมหาเวท ปุ้งเอ้ยเดี๋ยวตัวนึง ปุ๊บปุ้ง ปุ้งไอ้เดี๋ยวไม่โดนไม่โดนอ้าวตายตายจะโมระวังเราตายเราตายอ้าว3-3อาจารย์โม แค่สองตา เวนมากๆเลยเราเอา Desert เลือก Desert เอา XM8 แล้วก็เอาลูกซองมาสักอันหนึ่ง โอเค ได้แล้วจาโม มี Desert เองเราก็ชนะจาโม โอ้ยระวังมันมีอ้อมด้านข้างสองตัวเลย มันมาด้านข้างมันมาด้านข้างจันโม โอเคเข้าหัวแตกหนึ่ง โอ้แม่งโหแล้วเนี่ยมันเอาลูกซองโอ้ยเอาตายโอเคนั่นแหละจันโม very good โอ้ซ้ำศพจันโม
มันแค้นไงมันแค้นไง
ใช่มันแค้นเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท เอ้ยจันโมอย่าเพิ่งยิงเล่น โอเคแตกหนึ่งแตกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งยังไม่แตกอีกแต่ว่าใกล้ก็จะใกล้แตกแล้ว เพราะถ้าเกิดสู้กับคนอย่างเรายังไงมันก็แตกเร็ว อุ้ง เฮ้ยเดี๋ยวจันโมระวังอู้นั่นแหละไม่ได้กู้จันโม ดีมากจันโมเอาไลท์ไป นี่คือตาสุดท้ายคุณผู้ชมตาสุดท้ายที่ดีที่สุดแล้ว เพราะทั้งวันนี้โอ้โหแม่งแพ้อย่างเดียวเลย ออกไงวะ โอเคมันออกได้เองว่ะ โอ้โห ไม่ได้กู้จานโมดีมาก เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกดติดตาม จานโมมีช่อง YouTube ไหมเดี๋ยวโปรโมทให้ ไม่มีเนาะโอเค บาย